กรณีของบริษัท RATCH กรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือว่า RATCH นะครับที่ก็มีแผนการเพิ่มทุนนะครับมูลค่า
อือฮึ ครับ
26,000 ล้านบาทเมื่อวานนี้เนี่ย
ครับ
เราได้มีการนำเสนอกันไปนะฮะเบื้องต้นแล้วเกี่ยวกับแผนดำเนินการของ
อือฮึ ครับ
RATCH กรุ๊ปในช่วงหลังจากนี้ Highlight สำคัญครับตกอยู่ที่กรณีของการเตรียมเข้าทำ5ดีลนะ
อืม
ในลักษณะของดีล M&A นะครับ
ครับ
ก็น่าสนใจว่าเป็นดีลอะไร จะสร้างมูลค่าเพิ่มนะฮะความหมายคือจะเอาเงิน
อา อือฮึ
จากเพิ่มทุนเนี่ย
อือฮึ
ซึ่งเงินจากเพิ่มทุนมันเกิดขึ้นได้ นั่นแปลว่าต้องมีตัวหารกำไรเพิ่มขึ้นจากการออกหุ้นใหม่
อาใช่ครับ
นะฮะคือเราจะดูว่าเอ๊ะการจะเอาเงินที่ได้จากการเพิ่มทุนเนี่ยไปใช้ขยายการลงทุนเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มกลับมา มันจะกลับมาได้อย่างไร และที่สำคัญเลยคือเมื่อไหร่
อืม เออใช่ๆ
นะ จะเร็วจะช้านะฮะตรงนี้เองก็จะมีผลต่อ dilution effect ที่จะเกิดขึ้นนะฮะกับการเพิ่มทุนในครั้งนี้ แต่ก็เอาเป็นว่าเบื้องต้นนะฮะลักษณะนี้เป็นการเพิ่มทุนแบบดี
ครับ อืม
นะเพิ่มทุนเพื่อต่อยอด
ครับ
ไม่ใช่เพิ่มทุนเพื่อหนีตาย
อา อาใช่
ฉะนั้นเพิ่มทุนเพื่อต่อยอดเดี๋ยวเราไปสอบถามกันนะครับ
ครับ
ว่าจะมีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้นอย่างไรไปพูดคุยกับคุณชูศรีเกียรติขจรกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท RATCH กรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น RATCH นั่นเองนะครับ สวัสดีครับคุณชูศรีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบูรพาและคุณสุประชัยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณชูศรีฮะเอาเบื้องต้นก่อนเลยแผนการเพิ่มทุน 26,000 ล้านบาทตรงนี้โครงสร้างนะฮะหรือว่าวัตถุประสงค์เนี่ยเราจะนำไปใช้อะไรอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ ขอบคุณค่ะการเพิ่มทุนในครั้งนี้นะคะ เราจะนำเงินก้อนนี้เนี่ยไปขยายการลงทุนที่อยู่ในปัจจุบันและที่จะเติบโตในอนาคตค่ะ หลาย ๆ ท่านทราบดีค่ะ บริษัทเนี่ยตั้งมา 22 ปีแล้วนะคะ เงินก้อนนี้เป็นเงินเพิ่มทุนครั้งแรกของบริษัท จากเงินก้อนแรกของเรา 14,500 ล้านบาทนะคะ เงินก้อนที่ 2 ก้อนนี้ประมาณ 25,000 ล้านบาทค่ะ จะไปขยายการเติบโตในธุรกิจที่มีอยู่ทั้งปัจจุบันและในอนาคตค่ะ
นะครับเอ๊ะถ้าดูจากในปัจจุบันนี้ขยายความนิดหนึ่งอะฮะว่าไอ้โครงการที่เราอยู่ในปัจจุบันจะไปสร้างมูลค่าเพิ่มในส่วนตรงไหนบ้างครับ
ค่ะ ปัจจุบันนี้ค่ะ บริษัทมีธุรกิจที่อยู่ในมือนะคะ
อือฮึ
4 ธุรกิจหลักๆ ค่ะ ตอบสนองเป้าหมายการเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ
ครับ
โดยแบ่งเป็น 2 กลุ่มหลักๆ คือกลุ่มที่เป็น power กับ non power ค่ะ
อือฮึ อือฮึครับ
ธุรกิจ power ก็คือธุรกิจในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งเป็นธุรกิจหลักที่เรามีความชำนาญ แล้วก็สร้างการเติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าเราเป็นบริษัทเอกชนที่เป็นผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
อือฮึ อือฮึ อืม
ส่วนธุรกิจอันที่2ค่ะ ธุรกิจ non power
อือฮึ
ธุรกิจ non power ค่ะ เราจะแบ่งเป็น 3 ธุรกิจย่อยๆ คือธุรกิจในระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานนะคะซึ่งลงทุนใน
อือฮึ
MRT มอเตอร์เวย์ค่ะ แล้วก็ optic fiber
อือฮึ
ส่วนธุรกิจที่2ค่ะ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับไฟฟ้าและพลังงานค่ะเป็นธุรกิจในด้าน
อือฮึ
O&M Service นะคะ หรือธุรกิจในเรื่องของ
อือฮึ
InnoPower
อือฮึ
นอกจากนั้นค่ะ เราก็ไปลงทุนในธุรกิจด้านบริการสุขภาพ
ครับ
ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีการเติบโตนะอย่างต่อเนื่องในระยะยาวนะคะ มีแนวโน้มอย่างชัดเจนนะคะว่าปัจจุบันนี้ค่ะด้านธุรกิจ
อือฮึ
healthcare ค่ะถูกขับเคลื่อนด้วย megatrend นะคะ ซึ่งมีปัจจัยการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุของประเทศ มีแนวโน้มการเติบโตค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ
อือฮึ อืมๆ
โครงสร้างรายได้ของ Power กับ Non Power นี่เทียบเคียงกันแล้วเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ การลงทุนของเรานะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยใน non power ยังไม่สูงมากค่ะ ซึ่งเป้าหมายของเราค่ะ
อืม
เมื่อเราได้เงินจากการเพิ่มทุนมาในครั้งนี้ค่ะ เราไปขยายการลงทุนใน non power จากที่เดิมอยู่ประมาณสัก
อือฮึ
5% เนี่ยจะกลายไปเป็น 20% ในอนาคตค่ะ
อือฮึ
อืม
ครับๆอืม
ทีนี้ Non Power นี่ดูแล้วธุรกิจไหนฮะที่จะเป็นเรือธงในช่วงหลังจากนี้
ค่ะ ธุรกิจ non power ที่เรา มุ่งเน้นจะเข้าไปตอนนี้ที่เราเห็นอนาคตเห็นแนวโน้มการเติบโตคือธุรกิจด้านบริการสุขภาพนะคะ
ครับ
ซึ่งเราไปลงทุนเมื่อปีที่แล้วเนี่ย 10% ในกลุ่มโรงพยาบาลปรินซ์นะคะและ
อือฮึครับ
9.91% ในโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เวียงจันทร์ที่สปป.ลาวค่ะ ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกที่เวียงจันทร์นะคะซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีทีเดียว
อืม อือฮึ
แต่ละวันเนี่ยมีผู้มาใช้บริการในโรงพยาบาลนี้ไม่น้อยกว่า 200 รายทีเดียวค่ะ
อืมๆนะครับ
เอาละครับทีนี้กลับมาที่คอมเมนต์ของคุณชูศรีสักนิดหนึ่งบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยจะได้เห็นการเติบโตตลอดอย่างต่อเนื่องตรงนี้รบกวนอธิบายให้ฟังสักนิดหนึ่งมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรอะไรที่จะเป็นปัจจัยสนับสนุนหลักในช่วงต่อจากนี้ครับ
ค่ะ รายได้ของเรานะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะก็มาจากธุรกิจผลิตไฟฟ้าเป็นหลัก
อือฮึ
แน่นอนรายได้ในปี 64 หลายๆท่านทราบแล้วค่ะ เรา
อือฮึ
มีรายได้อยู่ที่ 44,000 ล้านบาทนะคะก็ประมาณ
อือฮึครับ
44,000 ซึ่งในปี 65 ค่ะ ถ้าท่านจะเห็นว่าปี 65 เราจะมีรายได้มาเสริมจากที่ไหนบ้างแน่นอนโรงไฟฟ้าที่จะเข้ามาในปี
อือฮึ
65 นะคะ คือโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมลีอาวที่ประเทศอินโดนีเซีย
อืม
โครงการโรงไฟฟ้านี้นะคะ เราสร้างเองค่ะ แล้วก็เริ่มเดินเครื่องเชิงพาณิชย์แล้วค่ะ
ครับ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมากำลังการผลิตนะคะ
อือฮึ
จะเข้ามาถึง 145.15 เมกะวัตต์ค่ะ
อืม
ส่วนโรงไฟฟ้าแห่งที่2ค่ะ คือโรงไฟฟ้า Nexit ราช Energy ที่จังหวัดระยอง อันนี้เราก็สร้างเองเช่นกัน
อือฮึ ครับ
กำลังการผลิตนะคะ ตามสัดส่วนการถือหุ้นของเราอยู่ที่ 45 เมกะวัตต์ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เดินเครื่องเชิงพาณิชย์ไปแล้วเมื่อเดือนเมษายนค่ะแน่นอนเดือน
ครับ
quarter ที่2 โรงไฟฟ้านี้รับรู้รายได้เต็มนะคะส่วนโรงไฟฟ้าแห่งที่3ค่ะ
อืมครับ
โรงไฟฟ้าสหโคเจนนะคะของ
อือฮึ
SCG ซึ่งเราไปซื้อหุ้นของเขามาเมื่อปลายปีที่แล้ว ป
คัรับ
จจุบันเราถือหุ้นอยู่ 51.67% ถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
อือฮึ อือฮึ
เรารับรู้กำลังการผลิตอยู่ที่ 24.95 เมกะวัตต์นะคะ
อือฮึ
และโรงไฟฟ้าแห่งที่ 4 ที่จะมาเสริมรายได้ในปี 65 ค่ะ
ครับ
โรงไฟฟ้าพลังน้ำอาซาฮาน 1 ที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ เราไปซื้อหุ้นเพิ่มนะคะ
อืม อือฮึ
ที่เดิมมีอยู่ที่ 66โทษค่ะ 26.61% รับรู้เป็น
ครับ
47.89% ปี 65 ก็จะรับรู้เพิ่มเต็มปีนะคะแต่แห่งที่
อืม อืม
5 ค่ะ โรงไฟฟ้าพลังความร้อนไพตันที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะอันนี้เป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินนะคะ
ครับ อือฮึ ครับ
อืม
ผู้ถือหุ้นในปลายปีที่แล้วค่ะ ประมาณวันที่ 21 ตุลาปี 2564 ผู้ถือหุ้นอนุมัติให้เราไปลงทุนในโรงไฟฟ้าแห่งนี้ค่ะที่ประเทศอินโดนีเซีย
อือฮึ ครับ
ซึ่งกำลังการผลิตค่อนข้างสูง
ครับ
ตามสัดส่วนการถือหุ้นของเราเกือบ1,000 เมกนะคะ
อือฮึ
930.78 เมกะวัตต์ ซึ่งธุรกรรมการซื้อขายจะแล้วเสร็จคาดว่าภายใน
อือฮึ
quarter ที่ 2 นี้
อืม
เมื่อธุรกรรมอันนี้สำเร็จนะคะเราก็จะรับรู้รายได้และกำไรเต็มเช่นกัน
ครับ
ส่วนโรงไฟฟ้าแห่งที่
อืม
6 ที่จะมาเสริมรายได้ในปีนี้ก็คือโรงไฟฟ้าราชโคเจเนเรชั่นส่วนขยาย
ครับ
ซึ่งเราถือหุ้นอยู่เกือบ
อืม
100% ค่ะ 99.97% กำลังการผลิตตามสัดส่วนของเราคือ
ครับ อือฮึ
31.19 เมกะวัตต์ค่ะ จะเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ใน
อือฮึ
quarter ที่ 4 ของปี 65 ค่ะ
อืม
นอกจากโรงไฟฟ้าทั้ง 6 แห่งที่เข้ามาเสริมกำลังการผลิตและเสริมรายได้ในปีนี้แล้วนะคะ
ครับ
ธุรกิจนอกการผลิตไฟฟ้าค่ะธุรกิจ
อือฮึ
รถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีเหลืองค่ะ จะเริ่มรับรู้รายได้และเริ่มเดินเครื่อง
อ๋อ
partial นะคะ COD ในเดือนสิงหาคม
อือฮึอือฮึ
2565 ค่ะ
อืมนะครับอ๋อครับ
อืม ก็ดูอันนี้เอาเฉพาะโรงไฟฟ้าก่อนก็จะมี 6 โครงการที่เข้ามาเพิ่มเติมในปีนี้ก็ทยอยตั้งแต่ไตรมาสนี้เป็นต้นไปเลยจนถึงสิ้นปีโอ้โหแบบนี้ผมว่าปีนี้ก็โตปีหน้านี่ก็น่าจะยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องไหมครับเพราะเป็นของใหม่ทั้งหมดเลย
อือฮึอือฮึ
ใช่ค่ะ เป็นความตั้งใจของผู้บริหารค่ะ ต้องการที่จะเสริมสร้างการเติบโตและรายได้เราต้องมั่นคงอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม ครับครับอือฮึ
อ้าวก็ย้ำอีกสักครั้งว่าโครงการโรงไฟฟ้าทั้งหมดตรงนี้เป็นโครงการที่ COD ไปแล้วฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ธุรกรรมการเข้าลงทุนเนี่ยแล้วเสร็จเราก็จะสามารถบันทึกรับรู้รายได้แล้วก็กำไรได้ในทันทีถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
อืมอืมนะครับครับ
อ้าว ทีนี้คุณชูศรีฮะแผนทำ M&A เพิ่มเติมนี่ อยู่ใน6ก้อนตรงนี้หรือเปล่าที่พูดถึงหรือจะมีอีก5ดีลที่ต่างหากไปเลย
มีต่างหากค่ะ ทั้ง 6 ดีลที่พูดถึงนี้จบแล้วค่ะ
อา
อ่า
รับรู้รายได้แล้ว แต่มีดีลที่อยู่ระหว่างการเจรจาในปีนี้อีกค่ะ
ครับ อืม
ก็ขอให้ผู้ถือหุ้นติดตามนะคะ
ครับครับ
คาดว่าจะ
ได้
เป็นข่าวดีกับทุกท่านค่ะ
อืมครับ
ครับจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยหรือเปล่าหรือมี non power เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ
มีทั้งสองอย่างเลยค่ะ
อ่า
อืมนะครับแหมผมใจสนใจตรง non power อะฮะคุณชูศรีครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ปัจจุบันเนี่ยRATCH กรุ๊ปประมาณสัก5%มาจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของnon power ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ โรงพยาบาลฮะมันมีโอกาสที่จะขยายได้มากกว่านี้ฮะเพราะดูแล้วเหมือนจะเป็น Highlight ของเราเหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยเราให้ความสนใจและเราคาดว่าเราจะเข้าไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารจัดการด้วยนะคะแล้วก็ขยายการลงทุนในธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยให้เป็นทางด้าน
อืม ครับ อืมครับ
medical hub
อืมครับ
นะคะเป็นทางด้าน inno ด้านinnovation นวัตกรรมใหม่ๆทางด้านการให้บริการสุขภาพค่ะ
อืมนะครับอันนี้อาจจะอยู่ใน5ดีลนี้ด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมนะครับอาจจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ใช่ไหมฮะสำหรับในเรื่องของดีลตรงนี้นะครับ ครับครับเอ๊ะตรงนี้ใช้ในแง่ของการใช้เงินลงทุนบ้างฮะคุณชูศรีฮะเพราะดูแล้วเนี่ย25,000 26,000 ล้านที่เราเพิ่มทุนในครั้งนี้นะครับ ในแง่ของการใช้ในส่วนของ non ตัวที่เป็น non power ตรงนี้นะฮะมันใช้สัดส่วนประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ค่ะประมาณ 20% ค่ะ
20% นะฮะของ
ค่ะ
25,000 นะกลมๆประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
นะฮะก็จะหนักไปทางหนึ่งก็คือโรงพยาบาลละนี่เห็นชัดและจะมีอื่นๆไหมฮะที่เป็น non power ฮะ
ขอโทษนะคะยินไม่ค่อยได้ยินค่ะ
ครับ ครับมันจะมีอื่นๆไหมฮะโครงการอื่นๆที่นอกเหนือจากในส่วนของโรงพยาบาลฮะในกลุ่มของ non power ฮะจะมีตัวไหนบ้างครับ
ค่ะ ก็ในกลุ่มของเราก็จะมีเรื่องของ InnoPower ค่ะ
อืม
เป็นการลงทุนในนวัตกรรมไฟฟ้าและพลังงานร่วมกับกลุ่มกฟผ.ทั้งหมดนะคะ
อืม
ซึ่ง บริษัทนี้ค่ะชื่อว่าบริษัท InnoPower
ครับอืม
นะคะบริษัทนี้ก็จะไปลงทุนในเรื่องของนวัตกรรมและด้านสตาร์ทอัพค่ะก็คาดว่าจะต้องใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ
อืม อืมนะครับอันนี้ก็ดูแล้วก็ในแง่ของการลงทุนในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าภาพให้เห็นชัดๆไตรมาส 3หลังที่ลงทุนจบเนี่ยไตรมาส 3น่าจะเริ่มเห็นไหมฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อืม อืมนะครับในเชิงของการรับรู้บ้างฮะว่าโอเคว่าถ้าลงทุนในไตรมาส 3ดีลต่างๆอาจจะจบนะฮะในแง่ของการรับรู้เป็นรายได้และกำไรเข้ามาเนี่ยมันจะเริ่มเห็นในช่วงไหนบ้างครับคุณชูศรี
ค่ะถ้าเป็นโรงไฟฟ้าเมื่อสักครู่นี้ที่เรียนไว้ว่า6โครงการเนี่ยนะคะ
ครับ
เริ่มรับรายได้เนี่ยรับรู้ทันทีค่ะ
อืมนะครับ
สำหรับตัวดีลใหม่ๆที่เรียนให้ว่าอยู่ระหว่างการเจรจาเนี่ยนะคะก็จะมีบางส่วนที่รับรู้เลยเป็น
ครับ
M&A บางส่วนก็จะเป็น
อืม
Greenfield ค่ะเป็นโรงไฟฟ้าที่เราต้องมาพัฒนาก่อสร้างสาเหตุเหล่านี้นี่นะคะก็เพื่อการกระจายรายได้
อืม ครับ อืมครับ
นะคะรายได้จะไม่กระจุกตัวในปีใดปีหนึ่ง นะคะจะเฉลี่ยการรับรู้รายได้ไปต่อเนื่อง
อืมอืม
ตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าของแต่ละโรงไฟฟ้าค่ะ
อืมอืมนะครับครับ
อืม ฉะนั้นโดยสรุปนะครับคุณชูศรีก็ยุทธศาสตร์ของทางRATCHกรุ๊ปวันนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะของการ diversify ไปสู่ธุรกิจที่มีความหลากหลายมากขึ้นถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
อืม
ทีนี้เอาเรื่องของ ช่วงสั้นๆนี้นะครับสถานการณ์ราคาเชื้อเพลิง ที่มันก็เป็นต้นทุนหลักของเราอย่างหนึ่งเหมือนกันตรงนี้เนี่ยได้มีการบริหารจัดการแล้วก็วางแผนรองรับหรือว่ารับมือกันเช่นไรครับในช่วงสั้นๆนี้
ค่ะในช่วงสถานการณ์ราคาเชื้อเพลิงที่มีการปรับตัวค่อนข้างสูงนะคะไม่ว่าจะเกิดจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนนะคะ
อือฮึ
ก็ส่งผลต่อราคาพลังงานของตลาดโลกมาก ถามว่าต้นทุนค่าเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นนั้นกระทบกับบริษัทเราอย่างไรนะคะก็ตอบได้เลยค่ะว่าไม่มีนัยสำคัญเนื่องจากว่าโรงไฟฟ้าของเราเนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าที่มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าชัดเจน
อือฮึ อืม ครับ
นะคะ
อือฮึ
ยิ่งเป็นโรงไฟฟ้าด้านIPP นะคะอันนี้คือต้นทุนการผลิตเนี่ยจะสะท้อนกับรายได้ค่าไฟส่วนโรงไฟฟ้าประเภท
อือฮึครับ อืม
SPP ค่ะ
อือฮึ
ก็จะมี2ประเด็นโรงไฟฟ้า
ครับ
SPP ที่ขายไฟฟ้าให้กับกฟผ.ค่ะตอนนี้ก็มีการสะท้อนรายได้ค่าขายไฟกับต้นทุนค่าเชื้อเพลิงไปในแนวทางเดียวกัน
อือฮึ อืม
ส่วน SPP ที่ขายไฟให้กับลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรม
ครับอือฮึ
นะคะส่วนนี้ก็จะ ได้รับผลกระทบ
อือฮึ
เนื่องจากว่าต้นทุนค่าเชื้อเพลิงจะยังไม่สะท้อนรายได้นะคะยังไม่ครบถ้วน
อืม
100% ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมีสัดส่วนแค่
ครับ
1.58% ของ total กำลังการผลิตของเราทั้งหมดนะคะ
อืม
ถือว่าไม่มีนัยสำคัญนะคะ
อืม อืม
โอเคก็คือตัว SPP นั่นแหละหลักๆที่หากว่าจะได้รับผลกระทบก็จะมาจาก SPP
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อืม
เอาละครับ
SPP ค่ะที่ขายไฟให้กับกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมเท่านั้นนะคะ
อืมอืม
อืมอืมอืมอ้าวทิ้งท้ายสักนิดเดียวครับคุณชูศรีในแผนยุทธศาสตร์นี่มีเรื่องของการรุกเข้าสู่ พวกพลังงานทดแทน renewable บ้างไหมครับหลังจากนี้
แน่นอนค่ะตอนนี้เนี่ยกระแสโลกนะคะเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมีความสำคัญมาก ทางกฟผ.โทษค่ะทางบริษัทราชเราค่ะซึ่งก็มีความ
อือฮึ
เรียกว่าตระหนักนะคะแล้วก็มุ่งเน้นการลงทุนในธุรกิจด้านพลังงานทดแทนนะคะโดย
ครับ
เราตั้งเป้าไว้ว่าภายในปี
อือฮึ
2568 นะคะการลงทุนในพลังงานทดแทนเนี่ยพลังงานสะอาดต้องมีไม่น้อยกว่า
อือฮึ
25% ของกำลังการผลิตทั้งหมดหรือคิดเป็น
อืม
2,500 เมกะวัตต์จาก 10,000 นะคะและในปี
อืม อืม
2578 อีก 10 ปีข้างหน้าค่ะจะต้องมีถึง
ครับ
40% หรือ 4,000 เมกะวัตต์นะคะอัน
อืมครับ
อืม
นี้เป็นกระแสของโลกที่เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ครับ อืม
อย่างไรก็ตามค่ะการเพิ่มกำลังการผลิตจากพลังงานทดแทนแล้วเนี่ยนะคะ
อือฮึ
บริษัทยังมีแผนชัดเจนค่ะโดยเฉพาะเรื่องของ ESG นะคะ
อือฮึ
เรามองว่าการดำเนินธุรกิจที่ยั่งยืนเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญเพราะฉะนั้นเป้าหมายนอกจากการทำเข้าไปสู่
อืม
Carbon Neutrality ในปี 93 แล้วเนี่ยนะคะเรายังเพิ่ม การปลูกป่า
ครับ
เพื่อเป็นแหล่งดูดซับก๊าซเรือนกระจกด้วย
อือฮึ อืม
ซึ่งเราทำมา 14 ปีต่อเนื่องแล้วนะคะเราร่วมกับกรมป่าไม้ค่ะเราสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการดูดซับได้เนี่ย
อืม
ทั้งสิ้นเนี่ยเป็นประมาณ 8 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า
อืม
นะคะโดยเฉพาะในปี 65 นอกจากกิจกรรมนั้นแล้วเนี่ยเรายังเพิ่มกิจกรรมการปลูกป่าอีกระดับหนึ่งนะคะ
อืม
โดยจะส่งเสริมการปลูกป่าในระดับประเทศอีก 50,100 ไร่ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย 10 ปีข้างหน้าเราจะสามารถดูดซับก๊าซเรือนกระจกได้ถึง 670,000 ตันค่ะเป็นจากเสีย10 เท่าค่ะ
อืมนะครับดูเรื่องของพลังงานทดแทนนิดหนึ่งฮะลมแดดน้ำตรงนี้เป้าไปอยู่ตรงไหนฮะ
อะไรนะคะลมแดด
ลมแดดน้ำเนี่ยฮะไปตรงไหนฮะของเราฮะ
ของเรานะคะมีทุกส่วนเลยค่ะทั้งพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานชีวมวลค่ะมีครบเลยค่ะแล้วเราก็ขยายส่วนใหญ่ไปอยู่ที่ต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะประเทศ
ครับ อืม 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 ครับ
ทุกประเทศอินโดนีเซียออสเตรเลียสปป.
อืม
ลาวค่ะ
อืมนะครับก็เรียกว่าเอ๊ะสปปลาวนี้จะเป็นน้ำถูกป่ะฮะ
ใช่ค่ะน้ำเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ
อืมนะครับพอจะได้เห็นคร่าวๆในช่วงเร็วๆนี้ไหมฮะสำหรับสปปลาว
อ๋อค่ะก็ที่มีข่าวออกมาค่ะโรงไฟฟ้าพลังน้ำเซกอง
ครับ
4A 4B นะคะได้ผ่านความเห็นชอบจากกพช.เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ อืมนะครับ
อันนั้นกำลังการผลิตค่อนข้างใหญ่นะคะ355
อ้าว
เมกะวัตต์ค่ะ
อืม
อ๋อครับสุดท้ายแล้วครับคุณชูศรีพูดถึง renewable เดี๋ยวของบ้านเราเนี่ยคือมันด้วยความที่มันมีการแก้ไขแผน PDP ฉบับ 2022 แล้วก็เร็วๆนี้มีการคาดการณ์ว่าจะมีการประกาศเรื่องของ PPA นะฮะออกมาทั้งลมทั้งแดดตรงนี้เราจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมครับในช่วงเดือน 2 เดือนนี้
แน่นอนค่ะ เราเตรียมความพร้อมนะคะการ
มี
ครับ
ลงทุนในพลังงานทดแทนค่ะ
อืม
เอาละครับขอบพระคุณครับคุณชูศรีสวัสดีครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะทางบริษัทนะคะก็ขอฝากผู้ถือหุ้นราชทุกท่านนะคะ
ครับ
ฝากสนับสนุนการเพิ่มทุนในครั้งนี้ค่ะด้วยความตั้งใจและความมุ่งมั่นของฝ่ายบริหารนะคะต้องการจะดำเนินธุรกิจเพื่อตอบสนองแนวทางการเติบโตอย่างยั่งยืนและรักษาผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นทุกรายค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
การเพิ่มทุนนะฮะของทางRATCHกรุ๊ปก็จะสามารถจองซื้อแล้วก็ชำระเงินนะครับได้ในช่วงระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 มิถุนายน
ครับ
2565 ก็อีกไม่กี่วันต่อจากนี้แล้วนะ
อืม
ผ่านทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
ครับ
ก็ลองติดต่อสอบถามนะฮะ
ครับ
ในส่วนของรายละเอียดกันไปได้
อืมนะครับก็เรียกว่าอัตราส่วนคือ2หุ้นเดิมได้1หุ้นเพิ่มทุนในราคานะครับหุ้นเพิ่มทุนอยู่ที่34บาท48สตางค์ด้วยกันนะครับ
2 ต่อ 1 นะ 2 ต่อ 1เพิ่มทุนครั้งนี้ทั้งสิ้นครับ725
2 ตัว ครับ
ล้านหุ้นก็มูลค่าตามที่เราพูดคุยกันไปนะครับประมาณสัก
อือฮึ
25,000 กว่าล้านบาทนะฮะ
ใช่นะครับ
2 ต่อ 1 34 บาท 48 สตางค์เทียบเคียงกับราคาปัจจุบันบนกระดานเนี่ยอยู่ที่
อือฮึ
39 บาทก็ถือว่ามี discount นะฮะตรงนี้ก็เป็น ลักษณะนะของการ
ครับ
ตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมด้วย
อืม
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือถ้าใครที่คิดว่าจะลงทุนในRATCHกรุ๊ประยะยาวหรือว่าลงทุนต่อไปในช่วงหลังจากนี้เนี่ย
ครับ
ผมว่าการไปใช้สิทธิ์เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
มิอย่างนั้นเนี่ยนะฮะคือท่านจะถูก dilute ทั้งในเรื่องของสัดส่วน
ใช่ อ่า
แล้วก็จะถูก dilute ทั้งในแง่ของมูลค่าต่อหุ้น
ใช่
นะฮะที่ท่านถืออยู่
ครับ
ฉะนั้นถ้า คิดว่าจะลงทุนระยะยาว
อืม
ในRATCHกรุ๊ปนะฮะผมว่าไปใช้สิทธิ์นะครับไม่งั้นท่านเสียสิทธิ์แต่ถ้าคิดว่าไม่เอาละจะสวิตช์นะฮะหรือว่าไปเลือกลงทุนในหุ้นอื่นๆนั้นเนี่ย
อืม ใช่ ครับ
ตรงนี้ก็เป็นการพิจารณาของท่าน
อืม
ว่ากันไปนะฮะแต่ข้อมูลในเชิงปัจจัยพื้นฐานนะฮะแผนดำเนินการแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยเมื่อครู่ทางผู้บริหารก็ได้มาฉายภาพให้ได้เห็นกันแล้วผมว่ามีความชัดเจนค่อนข้างจะมากนะ
ครับ
แล้วก็ดูจากแนวทางเนี่ยจากแผนยุทธศาสตร์นะครับก็ต้องบอกว่าRATCHกรุ๊ปเองเนี่ยเขาจะมีการ diversify ตัวเองมากขึ้น
ใช่
diversify เนี่ยหมายถึงมีการกระจายความเสี่ยงนะฮะคือ
ครับ
ไม่เพียงแต่ธุรกิจด้านไฟฟ้าที่เรียกว่า power
อืม
นะเขาจะมุ่งเน้นการลงทุนไปธุรกิจที่ในธุรกิจที่มันเป็น non power
ใช่
ก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าด้วย
ใช่
ที่ถามว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าปัจจุบันเนี่ย
อ่าฮะ
ที่เป็น Highlight สำคัญที่สุดเลยคือ
กลุ่มโรงพยาบาลหรือว่า healthcare นั่นเองนะครับ
ก็แน่นอนตรงนี้ฮะเป็นเรื่องของเทรนด์นะคือมันไม่ใช่เพิ่งจะมาเป็นเทรนด์ในขณะนี้
ครับ อ่า
มันเป็นเทรนด์ที่มันมีมานานแล้วแหละ
ใช่
นะมันเป็นเรื่องของ
ครับ
ชีวิตความเป็นความอยู่
อ่า
ความสบายความไม่สบาย
ใช่
ของผู้คนแต่ทีนี้ด้วยยุคปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีนะฮะ
อือฮึ
โดยเฉพาะนะคุณสุภชัยฮะเรื่องของการสื่อสาร
ครับ อืม
เทคโนโลยีด้านการสื่อสารสารสนเทศเนี่ยผมว่ามันมีบทบาทสำคัญในการที่จะยกระดับ
ครับ อือฮึ
คุณภาพนะครับหรือว่าเทรนด์ของการรักษาสุขภาพเนี่ยให้มันเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิม
อืม
ตรงนี้เองถือว่าเป็น
ครับ
movement นะฮะหรือว่าความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจแล้วก็ด้วยโครงการนะฮะ6โครงการใหม่
ครับ อือฮึ
ที่จะเข้ามาเป็นปัจจัยสนับสนุนรายได้ให้กับRATCHกรุ๊ปเพิ่มเติมในปีนี้
ครับ
ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยนะฮะ
ฮะ
มันเป็นการการันตี
ฮะ
ว่าเราคงจะได้เห็นการเติบโตของผลประกอบการเนี่ย
ครับ
ต่อเนื่องไปอีกหลายไตรมาส
ใช่
คือไม่เพียงแค่เฉพาะช่วงที่เหลือของปีนี้นะแต่ปีหน้าทั้งปีผมว่าก็โตต่อ
ฮะ อ่า
คือโรงไฟฟ้าเนี่ยมันวัดกันไม่ยาก
ครับใช่
คือดูว่ากำลังการผลิตเดิม
อือฮึ
กับงวดปีฐานกับกำลังการผลิตใหม่
อ่าฮะ ครับ
นะฮะมันอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก็แน่นอนไทม์ไลน์ของการ
ครับ
COD หรือว่าไทม์ไลน์ของการเริ่มรับรู้รายได้ตรงนี้เองก็จะเป็นตัวชี้วัดสำคัญ แน่นอนฮะว่าการเพิ่มทุนเนี่ย
อือฮึ
อย่างที่กราบเรียนไปตั้งแต่ต้นว่ามันจะมีตัวหารกำไรเข้ามาเพิ่มเติมจากหุ้นใหม่
ใช่
นะฮะแต่เอาแค่6โครงการนี้นะ
อืม
ที่ปิดดีลไปแล้วเนี่ย
ฮะฮะ
นะก็อยู่ระหว่างการดำเนินขั้นตอนสุดท้ายของการทำธุรกรรมต่างๆเอาแค่6โครงการนี้ผมว่ามันชดเชยได้ทั้งหมดแล้วฮะ
ครับ อืม เออเพราะอย่าลืมนะว่าถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยนะอย่างที่คุณชูศรีคือเคยให้ข่าวว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเข้ามาอีกเท่าตัวในแง่ของกำไรก็แน่นอนว่าตรงนี้มันก็เป็นส่วนชดเชยว่าโอเคแหละการเพิ่มทุนในครั้งนี้
ครับ
dilution effect อาจจะเกิดแต่ว่ามาสักถ้าดูแล้วไม่ถึง 50% ในแง่ของ dilution ที่เกิดนะเพราะว่า2ต่อ1ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้กำไรที่เข้ามาก็น่าจะชดเชยกันได้และที่สำคัญอยากให้จับตาที่อินโดนีเซียเนี่ยทั้งถ่านหินทั้งน้ำและก๊าซเลยนะ
ครับ
3ส่วนด้วยกันนั่นเองนะครับ